สบายดีเด้อมาทุกคนต่อกันเลยพ่อพี่น้อง
สบายดี สบายดี สบายดี
ตอนนี้ก็ อยู่คือเก่า อยู่คือเก่า
เด้งเอาเด้งข่าวเลย
เลยเนาะตอนนี้น้องทงเพิ่นก็สบายดีน้องทง
ลงเพิ่นกำลังตัก เราไปเทอยู่ เฮ้ยห่อนเลย
ไผอัดปากแล้วอะ
ฮะ
ลืมปิดเริ่มเปิดปาก อ่ะมื้อนี้ก็ให้น้องทงเพิ่น สีเทคาน เบิ่งนี่ยามมันลบ
อืม มันแดดเนาะ มาคือส่วนใส่ไหม เอา ใส่ละ มีคนที่ไปใส่นั่นนะ มีไอ้หลาน้อยเพิ่นก็มาซอยเนาะพี่น้อง
โทรศัพท์ฉันตากแดด
สื่อแล้วนะ
โทรศัพท์ก่อน
ถ้ามาสื่อของเทียนเรา
อันนั้นชื่อเขาโรงเรียนข่อย
เอิ้นก็ได้ที่เนาะ
ตอนเขาโรงเรียนข่อยชื่อว่าจันเพชรเอาไว้ว่า
ครับครับ
คู่ได้ก็ได้นะน้อง คู่ได้เต็มก็เอาคู่นั้นไปเลยน้อง
สิเต็มแล้วบ่เนาะ โอ้ สองคานพี่น้อง
พ่อบ่ล่ะ
ลุกขึ้นเลย
ฮะ
พ่อเลยเนาะ
ยังบ่รู้
พ่อกัน ได้ผสมหน่อยนี่ ยิน
อืม
เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง มันทันเบิด
ยกมาเลย
อะไรเนี่ย บดละบัดนี้ บดแหน่ให้นี่ ได้ไอ้ทง โหเป็นหยังวะ ให้เปลี่ยนบ่ เก็บมือเลย
บอกว่าบางทีหาก็ได้กันนะสองนาที
ฮะ เอากะ บ่ได้บ่ได้สต็อปเลยแหละ
อ่าสัก จะไป
คิดว่าให้เปลี่ยนซะดอก
พอสิหานาทีเราบอกได้
โอเคโอเค ใส่กับ ไอ้ทงถ่ายจับกล้องให้
มาส่งกล้องไปถ่ายลาซิว
แก้วอะไรเนาะ
ตัวยืนยันตัวส่ง
เวลากับมาซอย อานาตากันไปนะ
เปิดใหม่บ่
อย่าดำ คลิปเก่าแหละสต็อปไว้อยู่ อย่า
บ่ยันหมูเหม็นปาก
ยันโมเมนต์ปะ
มัน มันไม่ให้เจ้าเลยก็เหม็นเดียวพอ
กันเป็นแล้วไหม
อะไรคือการเป็นวัด
ดักไม่ตอนไหนล่ะ กำลังเร่ง
ไม่ได้
ตักให้ทำได้หิวทำนั่นได้ตักให้เต็มก็หิวเต็ม
เนี่ย อืม เออห่วงสักหน่อยเนาะ เออ คนคนห่วงทำคนจังหาเงินเนาะ การกัน
เรือ เรือ พอก่อนหินลายอยู่ ก็คลิปนี้สลับบ่อะไรเลยผมไม่ต้องเมื่อย เขาบอกแล้วเมื่อยเลย
นับนานสุด
ยังไปยังยังบ่เปิดคลิป งงเลย
คือบ่เปิดบ่ เปิดเลย
เอ้าคือคำเพิ่นสต็อปไว้ให้เพิ่นเปิดเพิ่นบ่เปิด
เต็มเขาบ่เปิดคลิป อุ้ยเนาะ
นี่ไง จับ ปูจะถูให้น้องท้อง ไปได้สองถูแล้วน้องท้อง
ผลว่าจน พอจนปากเปื่อยใช่แบบบ่เปิดคลิป พิซซ่า
ทางบ่มามันก็เป็นคน
มันหอนนะมันเด้งเนาะ
อันนี้เนาะ โอเคค่ะ ทางโซแท้กะ
ใส่เต็มแล้วใส่แล้วเนาะ
ยังพักผ่อน
ที่นี่ทั้ง
จักหน่อย
ยัง
บ่เป็นหยัง
โดน
แป๊บนึงหนึ่งสองสามขึ้นมา พอแล้วก็บอก บอกนาทีน้ำเลย
คนมาตอนเจ้า
นะ ธรรมดาอยู่แหละ เข้าหาน กูแล้ว
สิบ่พอทิว
บางทีก็สิมาตอนเขาเลิกงานแล้วเด้
หลายมันสิบ่พอ หลายคือสิบ่พอ บ่พออะไรยังไงกัน มันคือเด้ง อยู่ นี่เนาะ พ่อบ่เก่งจ้ะ อีกอันหนึ่งนะ พออยู่ว่าเนาะ
พอ
พอบ่ยังอีก พอบ่ล่ะ เปิดมาทำสบายดีเนาะสบายดีท้อง
มาเลยทีมงาน
ทางในบ่
บ่พอ
เอาเองเต็มที่
เอาหินมาใส่ให้ตะคุ น้องเฮ็ดไปเจ้าหินนะ
รถหมอส่วนได้ละ
มาหัดเจ้า
แต่หน้า
จ้า
ขอแห้งก็ ฟันเขาในแห้งจัง ไม่ได้ แทนที่ หอนแห้ง อะไร เอาเวลาเด้อ เอาเพิ่มใหม่เพิ่มใหม่ ไปแน่
แต่บริการนำแน่แหละ
ฮะ
บริการนำ
บริการน้ำว่า
นำ ใช่ไหมโอ้ยเนี่ยหาบอลปิดบ่ได้เลยดิ มาแล้วมา เดี๋ยวน้องกันอันนี้ก็คือ
ซื้อสามตากับกาว
ก็อีกรอบ
ของงอเด้
ของอบ่ อยู่ไว้เด้อของอ
ของงอสี่สิบห้าสองอันแล้วก็สามทาง สองอันกับกาวป่องหนึ่ง
ฉันได้ไปแรกแล้วพ่อนะ ฮะ แข่งเหลียวซ่า
ทอร้อยเด้อทอร้อยเด้อคอ
ลืมเลย
ทอทอร้อย
ร้อย
ทอทอร้อย
คอร้อยคองอ
ทอร้อย
ข้องอสี่สิบห้าสองโตทอร้อย
ของอ ของอ
เจ้าส่งขอความเสียงของไปครับให้พะโลด
แนวสาดแล้วนะลืม
ไปห้องเลยเขาจะเปิดฟังเลยนะเจ้าบริโภคมาถามอีกอยู่
เอาเขาจะถามเหรอ ขอยังก่อน
ของงอ ของงอสี่สิบห้าสองโตทอร้อยแล้วก็สามทาง ทอร้อย
ทง
เดี๋ยวมาทางหนึ่ง
มาหิวไป
มามา
ที่ใจ
มันก็บอกถึงใจกัน บอกมันถึงใจ ทาง นะ เห็นยังไปได้
เนื้อปูนเนื้อเนื้อ เอาไปเทศ
เดี๋ยวก็ต้องไปฝากตัว
อ๋อ ตรงทางมาไม่ได้เลยครับ
นะ
ก็ไม่แห้งเลย
มา
เอาไปใส่ในลิฟต์ตี
กูจะเอากระตุกน้ำมาป่าแล้วก็
เปิดคลิปเด้อ
เล่นี่
คู่
ไปยังไง
ตีเลย
เลี้ยงกบบ่เลี้ยงเขียด
แล้ว
เรียกตัวเองก่อนก็จะ
เรียนแห้ง
เออ เดี๋ยวสิเลี้ยงตัวเอง
ไอ้หลานเรา
ไปไปไป
ไอ้หลานเรากัด
ไปไปจอเนาะเว้ย
น้อยไปอยากว่าไอ้หลานเราเห็นแม่แม่ น้ำเบอร์ละเบอร์ละ
ฮะ
กินหลายจังเลย
ลูกก้อน อืม จะตักหาโทรศัพท์ไป
ไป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  หืม
อันนี้น้ำไปหากล้องตลอดเลยนะเนี่ย
ยัง
อุตส่าห์ตั้งขาโทรศัพท์ไป
เออ sorry sorry เดี๋ยวเบิ่งให้ หลังมันใส่เด้
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นหัว
เห็นบ่ เอาเงินขึ้นเนี่ย
เพิ่มมานี่วะ
บ่นี่ นี่
เอออุ้ยเนาะ หับทัน
กล้องกัน โดยนะตอนนี้ก็กำลังผสมปูนเกลือเป็นนัวบ่พ่อก็จับใส่ บ่พ่อให้ก็จับใส่
แม่ว่า แต่แล้วบ่เมื่อย
เดี๋ยวปรุงยังให้เข้ารถได้ รถมันยังไม่ทันเข้มไปเลย
พอแล้วบ่เดี๋ยวไปไป
พอพอแล้วเด้อ นึกว่าเสียมัน
ก็ดีแล้ววันนี้เนาะ กำลังจะเปิดเพลงไหน เออเปิด เปิด จะเปิดเบิดมือแล้ววันนี้เนาะ เราถ่ายคลิปเราบุกเปิดเพลง
แล้ว
ได้แล้ว โอเคเนาะ
อ๋อ
ไปกันเลยพี่น้อง
แล้วละ หัน
อ่าสบายดีเอ้ยล่ะ
สวัสดี
สบายดีน้องลาตรี คนงาม
เหลือบักหลายหนึ่ง
ใส่แล้วน้องแลเพิ่นเด้
ใส่กิน
ยังไงน้องแลเพิ่นจับกล้องให้นี่ ที่เอ่อหิว
แม่ มาจับกล้องให้อ้ายนี่
อยู่ใช่
เดี๋ยว อ่า
เทคานกันแล้วพี่น้องบัดนี้พอดีผสมปูนสองสามเถื่อ
เหลือสองคู่
ทางนี้ก็มีความสุขเนาะเต้นเป็นเต้นเลย
เหลือสองคู่
ลำ
โดยเนาะพอพี่น้องกะไปที่เสร็จสิ้น ยังปูนอยู่ประมาณสองคู่ โอ้ย ประมาณทางนี้คือลบแถวประมาณ
บ่ได้ลุกตามเพียก
นี่
ฮะ
ลบได้ทางนี้
ลุกบ่เห็นบ่เพียกให้บ่
เออ เห็นเห็นแต่ว่าทางทางน่ะสูงทางนี้ลบทางนี้ก็สูง
ลุกหน่อยหนึ่งนะ
บ่อันนี้ก็พอดีเพียงเพียงพอดีท่วมเพียง
มันท่วมหน่อยหนึ่งเดี๋ยว
แต่เขาว่าเพียทางนี้มันสิลงกว่าทางนั้นเลยเขาว่า
บ่
ได้เลยทำตามสร้างเลย
อันนั้นหาพอดีมันท่วมเส้นน้อยนึงแต่ว่าอันนี้หันมันเหลือเส้นนึงบ่เป็นหยังดอก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะ
จกเลยทุง
สร้างหิ้วเข่ามาจังไหนฮะ
บ่แม่นสร้างหิวเขา
เออแม่หน่อยหนึ่งมาเอามาปูนมาดูหน่อยหนึ่ง เป็นเสมอเพียก เอาปูนมาหน่อยปูนปูนมาหน่อยหน่อย
ห้ามแป๊บปูนให้นะครับ
เป็นอะไร
นี่เดี๋ยวปูนหน่อยหนึ่ง
ทางหิ้วเขาเขาอะ หิ้วเข่าเราหิ้วเข่าแล้วก็เลยตาลาย
ตั้งหนึ่ง
เมาแดดเนาะ
ชวนลงชวนลงลึกๆแล้ว เอาจกปูนมาปูน
เอาจกนะนะขุด เทให้เป็นการเปื้อนเลยนะ
ทางน้องทองเห็ด
เพราะว่าปูนมันเหลืออยู่ประมาณสองคู่บ่
แมน อ่ะโอเคเนาะจะจบคลิปเลยซะเซ่สบายดีเด้อ
สบายดี
อ่ะสบายดีเด้อทุกคน
สบายดี
สบายดีเด้อประมาณ
มีตัว
อ่ะสบายดีเด้อลูกลูกลูกชุนแหละนี่ผมพี่น้องเลย
แม่น
เลยสบายดีน้องทอง
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องสลาที่จะจบคลิปที่เท่านี้แหละ โดย เงินซ่านเพื่อน
เนาะ
นี่ก็ถือว่า
สลากกับคอกะเขาว่าสบายดีเด้อ
เทคานแล้วสองคานเนาะ